ได้ไหมเนี่ย
ได้จะเป็นไร
จอดเติมลม
ก็เติมลมอ่ะ
ก็ลุงก็เติมลมแล้วเมื่อกี้ไง
ก็จอดได้ก็เติมลมอยู่อืม
แล้วคนอื่นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเหยียบให้
ตกลงเรายังไม่มีจุดมุ่งหมาย
เดี๋ยวเหยียบให้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขามาเติม
ไปเรื่อยๆเขาเรียกเลาะแล้วนี่นี่แหละเขาเรียกการเลาะแล้วนี่
แต่รถขายโอ่งนะครับ
เลาะไปด้วยนี่เลาะไปเรื่อยแล้วนี่
ก็ไปแถวริมโขงกับไปกินข้าวริมโขง
เลาะไปเรื่อย
หน้องคายก็ผาตากเสื้อบ่อำเภอสังคม
อ้าว เขามุกออกพุ่นออกพุ่นไปน้องค่ายเลย
ไอ้ ว่าไงน้องยงแต่งท่องเที่ยว
อยู่เลยบอกสกายบอกแถวหน้องคายบอก
แล้วแต่ลุง แต่ถ้าเป็นถ้าจะไปเลยวัดพญานาคก็มีเยอะ
นี่ลุงอยากไปอุบลครับ
เสิร์ชเสิร์ชวัดสักวัดหนึ่งเพิ่งจะกิโล
ก็
ได้ชั่วโมง
มันก็อยู่ใกล้กันนะ
เสิร์ชว่ามันจะไปได้ชั่วโมงแผนที่ไปบ้าง
เราจะไปวัดไหนแค่นั้นแหละ
วัดที่มีพญานาคก่อน
ก็นี่แหละเจ็ดวัด
นี่ครับ บรรยากาศที่ปั๊มนะครับกำลัง คุยกันนะครับ
ถ้าจะไปวัดไหน
ที่ดังๆก็วัด
เตรียมมันไกลมากหรือเปล่า
วัดถ้ำอะไรนะ
ไปพญานาคจอนนี่มือป่าบ
จอนนี่จอนนี่
อยู่
อยากไปหาจอนนี่ครับ
ที่บูนมังสาหาร
อยากเพราะว่าจอนนี่คอนเทนต์เพียบเลยนะครับ
เขาจะให้เข้าไหมอ่ะ
เออหรือจะไปจอนนี่
ไม่เป็นเป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาแล้วมีพญานาคจะสร้างปีที่แล้ว
เอาเขากลับไปเที่ยวธรรมดา มี
โอ้อยากเจอมานานแล้วผมเป็น FC มานาน
มีปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมา
ไม่จะพานุไปหาสาธิตตายต่ำครับ
เออ
ไปไปมานาเดอร์ไหม
ไปไป
อ๋อมานาด้วยรู้จัก
เออไปไป
ไปไปมานาเดอร์ไหม
ทุ่งนาฟาร์มสเตย์
บอกบอกไปไปหาจอนนี่ดีกว่า
ใช่
เออ
แล้วแล้วผู้ติดตามจอนนี่ล้านกว่าครับ
ตอนกินข้าว
อันจะ
เออ
เจ้าไปมานาเดอร์เดี๋ยวจะคุยกับ
ได้คอนเทนต์ด้วย
FC ให้
เขาจะให้เราเข้าหรือเปล่า
ร้อยแปดสิบเก้ากิโล
ให้ครับ เพราะว่า
เป็นลุงพลแล้ว
เราเป็นนักท่องเที่ยวป้า
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
เราไปเป็นนักท่องเที่ยว
สามชั่วโมง
เหรอ
ใช่ครับ
อืม เราไม่ได้ไปทำเราไม่ได้ไปหาเราไม่ได้ไปหาแก
เขาเขาเปิดร้านขายกาแฟครับ
สามชั่วโมงอะไร
แล้วใครกับใครไปก็ได้
เราไม่ได้ไปหาแกแต่เราไปเป็นนักนายนักท่องเที่ยว
วิ่งแปดสิบนะ
กี่ชั่วโมง
เออ
นี่มีพญานาค
สามชั่วโมงกว่า
ที่สร้างปีที่แล้วครับ
ร้อยแปดสิบเก้ากิโล
โอเคนะครับ เราจะไปหาพี่ตอนนี้มือปราบนะพี่อ๋อเป็น FC มาตั้งแต่
แก้วไอ เออนุชาบวงสรวงพญานาค
ทุ่งนามือปราบบ่
เนี่ย
ครับ
เราไปแหล่งท่องเที่ยวเขา
พิบูลมังสาหาร
เราไป
มีพญานาคคือกัน
เราก็สายพญานาคเหมือนกันเนาะเราไม่ได้ไปอ่า
ปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุม
ไปทำให้เขา
ไป
มา
มีประเด็นเนาะเราไปเฉย
คาเฟ่
จอนนี่มือปราบ
ใช่เป็นคาเฟ่เป็นอะไร
ไปสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วแถวนั้นก็
มีเป็ดมีนามีไร่
หาที่ใกล้
แต่ว่าเบิ่งพญานาคนี่น่าสิทีมงานเดียวกันสร้าง
โอ้พพญานาคสวยมาก
น่าสิทีมงานสร้างตัวเบิ่งหน้าตา
โอเคนะครับขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าอัปเดต
เนี่ยพญานาค
ทุ่งนามือปราบจอนนี่
เอา
ๆอ่าแล้วลุงเซตละ
เกิดหานะครับ
ฟาร์มสเตย์อะ
ครับจอนนี่ฟาร์มสเตย์
ทุ่งนามือปราบจอนนี่ฟาร์มสเตย์
ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
ฉันมาคุยกันเมื่อกี้ฉันมาลั่งเลยเว้ยโอ้
เครื่องใหม่นี่
ยเดินพากันไหวกันทั้งเบิด
เครื่องใหม่ใช่ไหมนี่
เอาไปวางมันยังพุ่นมาเดี๋ยวนี้
วันที่คลิปหาที่คลิปเครื่องเก่าใช้มาหลายปีแล้ว
MU NINE
เอ็มอยู่หน้าลงแล้วคือพี่หอเมื่อกี้น่ะ
ลงไง ลงไง
ลงพี่หอแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ที่แหละคือรถไปกันลงในเนาะ
สามชั่วโมงครึ่ง ไปถึงนู่นบ่ายโมงพอดี
ไปไปจอนี่แหละ
ไปครับ
โอเค
พี่ออยอยากไป
อยากไปแน่นอนเลยสุดๆเลยอยากไปมานานแล้วเนี่ย
นุก็อยากไป
อยากไปหาพี่เขามานานแล้วเนี่ย
ไปแหวะจากข้าว
คุณคือกัน
อาลุงกินข้าวกัน
เข้าวันนี้เขา
แล้วเราไปกินข้าว
ไม่ได้กินข้าวแต่ว่านมัน
เออ
ไม่กินข้าวเลย
มาไปงานกินข้าวเรากินเดือนเนี่ย
ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ